นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศนี่อยู่ริมสวนเดินทางพอเพียงเลยนะครับ แดดร่มลมตกมาเลยพี่ตู้เอาเนี่ยข้าวต้นยางก่อนดิเร็วที่ผมทำให้ตัวรอออกมา เร็วตะเกียก่อนตะเกียมาหลังเก้ ออกมาเลยครับออกมาเลยนะครับครอบแรกมาแล้วนะครับเรามาเยี่ยมสวนพี่ประยนต์นะอยู่แก่ๆของพี่ปอง เรามาแลกตกปลาเรดนะครับผมกับทุเรียนนะครับผมโนกลุ่มอะไรตรงนั้นต่างกลุ่มเลยเดี๋ยวรุ่มบ่อกันนะครับนะ ไปแลกกัน
ซึ่งเขาแต่ทุ่มได้มาด้านจริงๆว่าปลาตัวนี้นะเขาจะใจ จากปลามุงนะเขาใจ ปูซ่องเมียนึงแต่ปุ้มมันแม่ด้วยความไม่เข้าใจยันปุ้มใจ เมียหมักว่าปูแต่จริงๆปลาตัวนี้ต้องให้ปูหมักว่า ปูซ่องเมียนึง ถึงว่าปูเราจะเป็นปลาที่ว่าปูหน่อยปลาเป็นแบบมันจะได้เนื้อมันจะตัวเยอะ ครับเนี่ยลองตักเลยตกกับเรียนวันนี้
เดี๋ยวผมเล่เนื้อก่อนนะครับผมไอ้ยาเธอมอนตองโล250กับตกปลาเรด
ไม่ธรรมดา
ป้าจริงลุงมาเล่นตรงนั้นมาเลยนะครับผมโน่แหละเต็มไม่เอา
น้องใจ นี่มาตรงนี้ว่า นี่น้องใจเลย
ไหนโยนให้มันขึ้นมาเลยดิครับผมดิกลองเลยไม่เห็น ไหนโยนมานี่ดิครับนี่ตกกับเรียนกับหน้าปลาเรดที่นี่นุ่งเลยปาก
ซึ่งตัวนูโป้น้องแกมันจะขึ้นนอก
นู่
ตาเมียนั่นนะไอตัวนี้นกจะหน่อยว่าปากจะบางว่า
น อ๋อ ตะโพนี่คือนกมันจะใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับนัวตัวเก้าเก้าครับ ครับนัวโปนัวโปนัวปลาหน้านัวตัวนูโป
อ๋อ
ถึงเลยเมียเยอะๆไปเลย
นี่ตกกับมอนทองนะครับนะ
ครับ
นี่คือมอนทองลูก250เดียว มาถึงตกปลาเรนครับผมบ้านไม่ก็มา
ดูนะ
นี่แหละคุณเจียคงเจียงูแมดกี่วะ ว่างๆนะตอนนู้นก็ยั่งคงเจีย เดี๋ยวเกี่ยวเนื้อเลยเกี่ยวเนื้อเลย นะครับเกี่ยวเนื้อเลยเกี่ยวเนื้อเลย
กล้วยก็จบนี่ไม่มีกล้วยมัน
ถ้าเลือดจงนะ
จบเรียน
อ๋อถ้าว่าเนื้อเรือนี่จองใช่ไหมไอ้ยาจัดเย็นจริงโลพี่กู
มา
นะครับ
ยอด
เดี๋ยวเอาเลย โยโยโย มาเลยมาเลยมาเลยนะครับนะ
มา มา
เอาเลยไหม
เดี๋ยว ไม่ต้องเดี๋ยวผมมันมาเดี๋ยวก็
จะลมมันก็หุ่นหัวแต่พอที่อะไรแม่ นี่นะครับลมเปาะเต็มเลยนะว่าจนเกย
เบอร์ไหนเบอร์ไหน
เบอร์ไหนครับเบอร์ไหน
ก่อนไปได้
รุ่นกับรุ่นรุ่น
มันจะกินไหม
มันจะย้อยไปเลย
อ๋อถ้าโยนมันตกใจใช่ไหมพี่
ไม่ใช่เลยพี่มันดู
รู้เลยมันรู้มันรู้พวกนี้
พี่ต้องจอกเลยเดี๋ยว
นี่ปลาเรดขึ้นโรงเรียน
เดี๋ยว โยนไปนะ
กูไม่อยากเรียน กูอยากจะนี่เรื่อง
กินแต่มัน โบนี่มันรูป่า
นี่บอกเห็นคนหลอบเต็มก็ตึงแล้วแต่เฮ้ยไม่กินเลยนะครับนี่ถ้ามูรังกิ่งแมด
อีกอย่างก็บอกตุ่มมัน
นี่ผมรู้นี่ไม่ใช่รุ่นปลานี่รุ่นว่าอยากให้กินเรียนเม็ดนี่
อย่าไล่วุ่นเลยตอกอย่าไล่วุ่นเลย
กินเล่ปลาอยู่แค่เอื้อมนี่ครับผม
เอาไปไหมบ่อนู้นกันนั้นนี้เลย
บัญญาบ่นี่มันบัญญาครับผมมันรู้ได้แล้ว
มันรู้ ทีเดียว
นี่ถ้าเป็นหมูรังกิ่งบานี้มันกินเร็วครับผม นี่มอนต้องไม่อยากลาตรงเลยฮะ
กิ่งน้ำดำมันกินนะ
นี่แต่จาริกาด้วยนี่ควับ น้องเลยตัวตาดานเจียงพี่น้อง ไม่เอ้ย มันร้อนกินเรียนเดี๋ยวร้องยุ่มเลยเดี๋ยวโน่พี่ตัวอ่อนเลยฮะนี่พี่ตัวอ่อนเลยปลาร้อนกินเรียนเดี๋ยวร้องยุ่มเลย
ตรงอะไรย่อย
พี่น้องกินเล่นะครับบอกปลานี่เขาเลี้ยงกับเรียนโลรอนะริบเนื้อมันอีทุกยอดกันนั่นน้อย ถ้าแล้วตาโน่ยังเหนียวอ่ะเหนียว ถ้าใช้เหนียวกันเรื่องว่ากิน
เนี่ยป้านเลย
<laughs> น้ำเทยังวะ
เอาเปล่ากัน
เดี๋ยวลืมเก็บลำไยคริสตัลไว้สักน้อย
นั่นไง ลงทุนลำไยคริสตัล
นี่ลำไยคริสตัลโล800ครับผมตกปลา
ยัก
ไหนนะ
อย่าง
มันจุดยอดวิชา
ผมจัดการเอง
ลองเลย มันจุดยอดวิชา
พี่ดูผมอดนะครับนะเพราะว่าเนื้อเม็ดเลยเรียน ปลาก็ไม่ได้เรียนกับเม็ด
กินแล้วมันใกล้ฝีมือ เปื้อไอ้นั่นปู โอ้เมียตัวนี้
ฮ่าฮ่าปลื้อพี่น้องปลื้อ ปลื้อพี่น้องปลื้อปลื้อ
ตัวเมีย
มันลากลงหัวกี่เนาะละเจ้าบคุณ
บ้านตัวเมีย แหมเลยนี่ ทำแม่ได้แต่ว่าเอาไปกินจะมั่งก็ตัวนึง
มันลากลงหัวกี่เนาะ
อย่าลุดเดี๋ยวแล้วอย่าลุดเดี๋ยวเลยไม่มีโอกาส มันดูดีร่างเดี๋ยวไม่รู้ไม่นี่เลย วิ่งอยู่แก่นู้นดูบ้าไปเอาวิ่ง
มาติดนู่นเลย ติดเบือกปากเลย
ยกเลยยกเลยไอ้อย่าลุด
ช่วยเงือกดูเลยลูกพี่
ถึงมาเลย
เล่นะครับพี่น้องนี่ตกกับเรียนนะนี่ตกกับเรียนครับผมนี่ต้องไม่ตกกับเรียนไม่จะได้
เดี๋ยวได้เดี๋ยว
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยกันเลย เพื่อ
ตำเจ็บไอ้นี่จุดหยด
ไอ้ยาลากอ่ะช่วยยกที่ลูกพี่ อ๋อ นั่นมันก็มาคลึงนึงเห็นว่า
เนี่ยตัวเมียเนี่ยอดีต
เล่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 เป็นเปลือ
เล่ตัวนี้เนี่ยก็ไอ้นี่จะดำตายวุ้น
อ๋อนี่เมียนะ
ตาปูกับตาปูนี่จะก้าว ซึ่งเสร็จเร็วไอ้ตัวนี้จะยาวว่าตาปูน
อ๋อ
ถึงอย่างนกปลาอะไรตรงนี้ตัว ปูปลาจะน่าว่าแต่นี่หลายปี
อ๋อ ไอ้ยะจะบอกรุ่นคิดว่าเมื่อต้องกับเรียนคิดว่า นะครับนะนี่วันนี้ครับ ปานแหล่นะครับ บอกแล้วครับนี่คือเชฟก็ถึงมาเลยนะครับนะเชฟก็ถึงมาเลยลำมาลงหัวเลยคิดว่า
ก็ยัดไปก่อนเรียน
พอดีปลากินเรียนมา
อ้อมเรียน
ลำเลยครับลำเลย
ใส่ตุ้งน้อยๆไม้แบบนี้
ดูไปหมดนู่น
ครูพอดมาต้องได้กินปลาแรดถึงว่าพี่ประยนต์ว่านะครับนี่วันนี้ก็ลอยมือเบยบนกันเลย
หัวตาว่าต้องบอกเป็นแต่ว่าที่มันนุกนุกนั่นเออผมนึกไม่นึกว่ามากัน
ครบแล้วครบแล้วนี่ครบแล้วนี่มากครบแล้วนี่
ผมว่าพวกเราเอามาเนี่ยมากินกันมาอะไรแบบผมมาหนังที่ว่าหน้ารวมกัน
ตัวเดียวข้าไปตัวเดียว
ผมก้าว
ไม่ก้าวเรือรอดนุ่งกันลาว
ครับ
นู่เล่นู่เล่มาแน่นักอยู่นู้กี่เล่ล่ะ
ไป
เอาละครับ
นุกนั่นนุก
อันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ประยนต์สำหรับปลาแรดกินทุเรียน
เดี๋ยวไปเจอกันครับ
ครับผม
ได้รูปก่อนได้รูปก่อน
นะครับ นี่มาเยี่ยมรถพี่ประยนต์ต่างกลุ่ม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 
ถ่ายรูปให้
เดี๋ยวก็เรียกวิ่งก่อนก็เรียกวิ่งก็เรียกวิ่ง
รอบนั้นแหละ
เรียกวิ่งก่อนเรียกวิ่ง
มาเดี๋ยวลูกไม่หมดไม่หมดลูกมาข้างหน้าเดี๋ยวมา
มาเลยคุณไม่บาย
นี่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 
เยี่ยมเลย
หนึ่งสอง
ผู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ผู้กาวิธีไหน
ปุ๊บ
เอาหนึ่งสอง
ปาน